ตะแกรงเหล็กฉีกชุบกัลวาไนซ์รุ่น XS ห้าสิบสอง SP ตัวนี้นะครับจะมีความหนาอยู่ที่ สองจุดสาม มิลลิเมตรและขนาดรูอยู่ที่ ยี่สิบห้าคูณหกสิบเอ็ด มิลลิเมตรสันตะแกรงนะครับอยู่ที่ สาม มิลลิเมตรเท่านั้นเอง และน้ำหนักนะครับก็ถือว่าเบามากๆนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดหกเจ็ด กิโลกรัมแต่น้ำหนักนี้นะครับก็ยังไม่ได้รวมหลังจากที่ชุบกัลวาไนซ์แล้วนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นเหล็กตัวเหล็กเลยโลหะที่มีการชุบกัลวาไนซ์เพราะว่าถ้าเป็นโลหะตัวอื่นเนี่ยเราจะไม่ชุบกันมันกันสนิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยนำไปชุบกัลวาไนซ์นั่นเองนะฮะลักษณะการใช้งานนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับตัวนี้จะใช้ในส่วนของการทำเป็นหน้ากากอาคารหรือจะนิยมเอาไปใช้ในการเป็นระเบียงกันตกก็ได้นะครับเป็นหน้ากากอาคารก็สามารถใช้งานได้พอสมควรเลยลักษณะการใช้งานนั้นค่อนข้างจะยืดหยุ่นมากๆเลยนะครับก็ลองปรึกษากับทางเราก่อนได้นะครับว่าจะนำไปใช้งานอะไรนั่นเองนะฮะสุดท้ายนะครับขอฝากนะครับว่าสามารถติดต่อเราได้มาที่ ไลน์ แอดนะครับสยามเก้าเก้านั่นเองนะครับหรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ